สมองตูด
Yeah! I don't think you realize what you're getting yourself into, pendejo!
อินจุเป็นเดียว
Newsflash, big guy. You can wax on, wax off all you like. I'm still kicking your ass.
เช็คกันเยอะแอดจะเตะตูดให้เลย เช็คกันเยอะแอด
Time to play, pendejo!
บอส โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นสกปรกพ่นควัน เดี๋ยวเป็นมะเร็ง เดี๋ยวเป็นมะเร็งหมด หนึ่งหนึ่งผมไม่กลัวหรอกนะครับ โอ้โห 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 โหแลกกัน นี่มันบอสอะไรวะเนี่ย ฮาดี โอ้โห เออ โอ้โห โอ้โห โอ้โหทำไมมัน โอ้โห ขนาดหลบแล้วนะ โอ้โห ขนาดหลบสองรอบยังโดนหัวหม่งมาชนอีกรอบนึง หลบโคตรยาก โอ้โห ห้าสิบตัวแล้วอย่าบอกจะถึงร้อยตัว เดี๋ยว นี่มันบอสอะไรวะเนี่ย โห อีกนิดเดียว โห แลกหมัดอีกแล้ว เล่นมุมกล้องหลังอะโคตรเกรียนเลย โห โอ้โห โคตรเกรียนพ่นควันรัวๆ บอกเมื่อกี้เห็นปะ เอ ไอ มันฉลาด เมื่อกี้บอกว่า มันเกรียนพ่นควันแล้วมันก็พ่นควันรัวๆเลย ตื้อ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  สองร้อยตัวปะเนี่ย <laughs> สองร้อยตัวยังจัดการบอสไม่ได้ก็คือเป็ดๆแหละ นี่มันบอสอะไรวะเนี่ย เอากดผิด ว้า อะไรเนี่ย เปิดไปตั้ง ไม่ได้เซฟไปด้วย เงินหายหมดเลย <laughs> กดผิดและเงินหายหมด เงินเก้าแสนตกกัน เงินเก้าเก้าเก้าหายหมดเลย มันรู้ว่าเราจะวิ่งไปเก็บของปลาใส่มัน มันดักไปเลยอะ มันไม่ยอม โอ้ โห อะไรวะน่ะ โอ้ โดดอะไรขนาดนั้น โดดอะไรเบอร์นั้นวะ มันโดดตั้งสี่ห้ารอบ กระทืบพื้นกระทืบพื้น โกงจัด โอ้โห เหี้ยไม่เกลียดอีกละ โคตรเกลียด อุ้ยเปลี่ยนอีกแล้ว ปูนบัตเตอร์ รอบนี้แหละตายแน่รอบนี้ตายแน่รอบนี้ ตายแน่ รอบนี้ตายแน่ อุ้ย รอบนี้ตายแน่รอบนี้ตายแน่ รอบนี้ตายแน่ เฮ้ย อื้อหือ แจ๋ว อ่า
Get ready, 'cause I'm really gonna give it to you.
กว่าจะตาย ร อบนี้ตายแน่ กว่าจะตาย
Hey, you're the big nice hero, right? Huh? How about giving me a hand here?
โอ้
Huh?
Come on, come on, come on.
ซ้ำมัน
Oh, I'll help you out all right.
แขนโคตรแขน
A la mierda!
นี่ ตายซะ รอบนี้ตายแน่
Hmm. He really gave it to me, all right.
จะร้องไห้ ร้อยสองร้อยสามสิบตัว มันต้องรอจังหวะได้ไอเทมถึงมันจะยอมตายสักที แหมมีมารยาทด้วยนะ โอ้โห
See you around, fat boy.
สีเหลืองเฟสบอย โคตรเหนื่อย ไอ้บอสตัวนี้มันโหดสุด ไม่ต้องพูดถึงบอสตัวต่อไปเลย จะสู้ยังไงอ่ะ โอ้โหได้เงินแสนอ่ะเสียดายที่เมื่อกี้แบบ reset ไป ถ้าเกิดได้เก้าเก้าเก้านี่น่าจะเป็นสองแสนแล้วมั้งเนี่ย หนึ่งหนึ่งผมไม่กลัวหรอกนะครับ นี่มันบอสอะไรวะเนี่ย